สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่ Maphrao ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Grow a Garden กันอีกแล้ว ตบมือ และอ่าเขาได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆทุกคน อัปเดตนี้เป็นอัปเดต Zen นั้นน้องๆ มาแนวธีมญี่ปุ่นครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะพาไปทัวร์นะทุกคน อันแรกเลยนะครับที่มาใหม่ก็จะเป็นหลวงพี่คนนี้นะ เขาจะทำการรับแลกผลไม้ที่ติดสถานะทานคิวนะครับทุกคน เอามาแลกกับหลวงพี่นี้ได้เพื่อทำให้อัปเกรดต้นไม้ Zen นะครับ ให้ต้นนี้โตไปเรื่อยๆนะ จนกว่าถึงระดับขั้นที่เจ็ดนะครับนะอันนี้คือขั้นที่หนึ่งอยู่นะ ซึ่งอัปเกรดไปแล้วไปทำอะไรได้นะ คืออัปเกรดเนี่ยมันสามารถปลดล็อกร้านค้าทานุกิได้นะครับทุกคนนี่ร้านค้าของเจ้าตัวนี้นะ มันจะมีของมาขายนะครับ ตามนี้เลยนะ นี่นะครับของของทั้งหมดที่มาขายในร้านค้า Zen นะครับก็จะมี seed pack ใหม่นะครับ แล้วก็มีดอกไม้ใหม่เข้ามานะครับ มีต้นไม้ใหม่เข้ามาด้วยนะ maple apple คือหายากสุดนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมาคือ Zen egg นะครับ คือไข่ Zen นะ อ่ะ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ ทั้งหมดนี้ และตัวสุดท้ายคือ จิ้งจอกเก้าหางครับทุกคน หายากสุดคือ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับทุกคน หายากมากๆ ต่อมาคืออ่างน้ำร้อนนะครับ เป็นของตกแต่งนะ และอ่างนี้จะใช้ได้กับเจ้าลิงตัวนี้ด้วยนะครับ ความสามารถมันนะ ต่อมาคือเอาไว้เป็นแบบของตกแต่งเหมือนกันครับ ต่อมาคือเจ้าที่เก็บผลที่ติดสถานะทานคิวนะครับ คล้ายๆกับที่ติดสถานะน้ำผึ้งนะ โอเค ต่อมาคือผลไม้ใหม่ครับ แล้วก็ต้องใช้ในการอัปเดตต้น Zen ในการปลดล็อกนะ ก็คือเขาจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงขั้นที่เจ็ดเลยนะครับทุกคน ทำ quest ง่ายๆครับทุกคน ก็คือเราต้องมีผลไม้ที่ติดสถานะทานคิว ผลไม้อะไรก็ได้นะครับทุกคน เอามาแลกกับหลวงพี่คนนี้นะครับ เขาก็จะทำการปลูกต้นไม้ให้เรานะ และเขาจะทำการรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ คล้ายๆกับอ่าอีเวนต์น้ำผึ้งเลยนะครับทุกคน และนี่คือของทั้งหมดที่มาในร้านค้า Zen นะครับทุกคนอ่ะต่อมาก็คือจะเป็นกล่อง Zen คาร์บนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นต้น soft sunshine นะ ต่อมาก็เป็นปลาคาร์ฟนะครับอ่าต่อมาคือกล่อง Zen นะ Zen คาร์ฟต่อมาก็คือผลไม้ใหม่นะครับทุกคน และสุดท้ายนะครับคือ pet charge tranquil นะ tranquil เนี่ยคือถ้าเราให้สัตว์เลี้ยงของเรานั้นสามารถติดสถานะ tranquil ได้นะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ติดสถานะ tranquil เนี่ยจะทำให้ ผลไม้ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงทุกๆยี่สิบกว่านาทีมั้งติดสถานะ tranquil ไปด้วยนะครับทุกคน และถ้าใครอยากจะมาแลก point ข้างๆซ้ายมุมนะครับทุกคน คือเราต้องมีผลไม้ที่ติดสถานะ tranquil มาแลกกับเจ้าแลกอ่าและคูณนี้ได้นะ เจ้าทานุกินี้ได้นะครับ ก็คือกด อันที่สามหรือว่าอันที่สี่ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากแลกทั้งหมดนะ และที่มีอัปเดตเข้ามานะครับในครั้งนี้คือกล่องจดหมายนะครับทุกคน เป็นตัว save slot นะ ก็คือเป็นตัว ทำฟาร์มได้สองอันนะครับ ฟาร์มแรกและฟาร์มที่สองนะครับทุกคนให้เราเลือกได้นะ นี่ อันนี้คือฟาร์มที่สองนะครับ เราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับทุกคน อ่ะ แล้วเราจะไปดูฟาร์มแรกก็ต้องรอ cooldown หน่อยนะครับ อ่ะทุกคนก็ตามนี้นะครับ ส่วน skill ของเจ้าสัตว์เลี้ยงจะมีอะไรบ้างใน อัปเดตนี้เดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับน้องๆติดตามกันด้วยนะครับ ใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Like กดแชร์ให้กันด้วยนะครับน้องๆทุกคนคอมเมนต์กันได้ด้วยนะ